สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพร สว่างแดนดินครับ มาทำบุญครับเมื่อนี้ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอัมพร สว่างแดนดินนะครับ ชอบกดไลค์ใจกดแชร์วัดโปรยฝนครับพี่น้อง มา ถวายสักการะไอ้ไข่เพิ่น ไปครับเข้าไปเบื้องข้างในกัน ครับ อาหารป่าก็มีพี่น้อง ของอันนี้เพิ่น งามครับ ไปเบิ่งข้างในกัน เพิ่นกสีวัดอุณหภูมิกันเด้อพี่น้อง ภายในของเพิ่น จุดที่หนึ่งน้ำแดง น้ำแดงครับ ไป ภายในของเพิ่นครับ วัด ไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัดโปรยฝนพี่น้อง ไปมากอะสักการะเพิ่นได้เด้อครับเด้อ ไปเบิ่งรูปเพิ่นกัน ไหว้เพิ่นแล้ว มีน้ำแดงดอกไม้ธูปเทียน งามองค์เพิ่นองค์จริงครับพี่น้องงามบ่ ตามมาได้ครับวัดโปรยฝน สวยงามพี่น้องขอโชคขอลาภเด้อครับ โชคลาภ วัดโปรยฝนพี่น้อง บรรยากาศ คนก็บ่หลายครับ เสร็จจากไหว้ไข่กะมา ลูกนิมิตพี่น้อง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าเก้าลูกพี่น้อง อันนี้คือจุดประทัดครับเขาเจ้าจุดแล้วเพิ่นก็สิมัดหอยไว้ครับ ตามเลขตามเบอร์ พระพุทธรูปครับพี่น้อง เนาะ สวยงามครับ ไปผมช่วยเบิ่ง รอบๆโอ้เลขพี่น้องเอ้ย ไม่ได้โชคสิมันเนาะครับ <laughs> อ่าขอได้ครับบนได้ครับ ไอ้ไข่วัดโปรยฝนครับพี่น้อง อันนี้เพื่อนกาจิต อันนี้เพื่อนบนครับบน บนไอ้ไข่เพื่อนได้เพื่อนกามาแก้บนนะครับเป็นประทัดอันนี้เป็นเลขห้างประทัดครับพี่น้อง อันนี้เลขห้างประทัดเพื่อนจะมาผูกน้ำต้นไม้นะครับ ร้านรวยแม่เลิกไม้มงคล นะครับ มาบน อันนี้แม่นเบิร์ดนะครับเนี่ยไก่ มันมาไก่ครับสุด ทหารนักติกนะครับ ไข่เพิ่นมาก บรรยากาศครับอันนี้โบสถ์เก่า ศาลามันศาลาอ๋อกุฏิกุฏิครับพี่น้องว่าผิดกุฏิ นี่ครับเพิ่น มาแจกบนเพิ่นก็ได้เนี่ยครับเลขโอ้ลายครับเลข ทั้งพุ่นจะเป็นอุโบสถครับพระประธานอยู่หันได้ครับพี่น้อง อืมเขาเจ้า มา จุดธูป มาบน แต่จะมีพระพุทธรูปครับนี่นะปางองค์ใหญ่ครับ เป็นสิ่งสักการะสักการะของพี่น้องชาวพุทธเฮาครับพี่น้อง ของไอ้ไข่เพิ่น มากับบูชามากับถวายเพิ่น เพิ่นก็สิจุดประทัดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม เสียงประทัดเพิ่นครับพี่น้อง พี่น้องสิได้ยินเสียงประทัดเลย นะครับบรรยากาศวัดโปรยฝนเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไก่ไก่แท้ครับเนี่ยว่ามันไก่มันไก่ปลอม นะครับมันจุดประทัดอยู่บนนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เพิ่นครับ สวยงามเด่นเป็นสง่าครับพี่น้อง กลับผ่านไปพระนานะครับวัดโปรยฝนครับคลองสิบเอ็ด อ่า ขอโชคขอลาภครับไอ้ไข่ครับพี่น้อง ไข่วัดโปรยฝน นะครับพี่น้อง งามอยู่ แวะทำบุญครับ ทำทาน ก็ขอบคุณครับ ทุกการติดตาม ช่องอัมพร สว่างแดนดิน ขอบคุณทุกการติดตามครับ พบกันคลิปหน้าด้วยครับเด้อ สวัสดีครับพี่น้อง